กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
จ้า
ญาติโยมเอฟซี โจพารวย ก็ขออภัยเด้อ ที่ผ่านมา ก็เป็นเลขที่ว่าคิดว่าซื่อๆ บ่แม่นฝัน ที่บอกไป 9 กับ 0 บ่ได้ฝัน บ่ได้ฝันก็เลยคิดว่า มันก็เลยบ่เข้า อันนี้ก็เป็นธรรมดา บ่มีไผสิคิดเลขได้ออกซุงวด บ่มีไผสิฝันได้ออกซุงวด ก็มีเข้ามีผิดมีหลุดธรรมดาเนาะ ขออภัยญาติโยมสุผู้สุคน ผู้ติดตามรายการโจพารวย ก็ให้รวยซะบัดนี้ ขอให้มีเงินมีทอง ให้ได้กินได้ทานสุผู้สุคน เงินทองหลั่งไหลเทมาสุผู้สุคนเด้อ ว่างั้นมันก็ เลขมันก็ออกวนตามหม่องเก่าเนาะ
<laughs> จ้ะ
บางออก 72 แล้วมันมาออก 71 บ่แม่ แม่นบ่โจ
17 จ้ะ
ออก 72 เออ ออก 71 คือ 17
17 76 17
งวด เออ มันนั่น งวดก่อนมันออก 72 บ่แม่นติ 28 72 บ่
แม่นอยู่จ้ะ
มันก็วนอยู่นี่แหละ ก็ถือว่ามันวนเวียนอยู่นี่ แนวลูกกลมๆ มันก็บ่แน่นอนจักแนว มันก็บ่ลูกกลมๆ เข้าลงหมดสุลูก มันบ่มีเลขดับ บ่มีเลขสิบ่ออก มันแล้วแต่ตัดถืกคือว่าน่ะ ก็ขออภัยญาติโยมก็ได้ มันบ่ได้ฝัน ฝันก็ฝันแต่ว่ารถ หยังล่ะ หลานขี่รถซ้อนกันนั่นล่ะ ก็ฝันอยู่ ฝันก็มาฝันว่าเขาบักตูมมาให้ นั่นล่ะ กับว่าฝันบ้านเลขที่ 38 กับ 53 ให้หันหัวใส่กัน หันมาทางเดียวกัน ก็ฝัน ก็เลยบ่ได้เอาฝันซะ บ่ได้เอาฝันใส่เลขลาว เอาเลขคิดว่า ก็เลยบ่ได้ เลยบ่เข้าซะ ก็ขออภัยเด้อ เอาโจพารวย เชิญโจเว้าให้ญาติโยมฟังเด้อ บัดนี้เด้อ ชี้แจงแถลงไขเพิ่นฟังซะ
ค่ะปู่ ขอบพระคุณค่ะปู่ แนวทางเนาะ ที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี่เนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ให้ 0 กับ 9 ปู่คือบ่ให้ 0 กับ 6 เนาะ คัน 0 กับ 6 ก็ว่า เข้าท่าเดียว 69 6 เลขออกเนาะ ให้ 97 เลขออก 6776 กลับหัวเนาะค่ะปู่เนาะ เลขกลับหัว แล้วก็เลขคำนวณสี่ตัวมา 6 หนึ่งตัวนะจ๊ะ มา 6 เลขดับบนไปกลับก็เอาอยู่อยู่เนาะค่ะ ไม่มี 17 ดับล่างไปกลับก็เอาอยู่ ไม่มี 7 ไม่มี 76 เนาะ น้องนาวาให้ 3 กับ 4 ท่านบังคับถามก็เลยได้เลข <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนั้นเนาะ อันถือว่าหลุดไปนะปู่งวดที่แล้วเนาะ ลาวพัฒนาเนาะ
จ้า
แต่งวดก่อนนี่ก็
หลุด
งวดก่อนนี่เขาแต่เลขความฝัน เลขดับบนไปกลับ ดับล่างไปกลับก็เอาอยู่อยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็
จ้า
เอาดู ฟังจับฝันเอาเด้อ เอฟซี แนวทางอันลาวเพื่อนบ้านนะคะ บัดนี้สิตามต่องวดที่ 34 เนาะค่ะปู่
จ้า
ฝันละบ่จ้าหรือจังใด
ฝันเมื่อคืนนี่มันฝันพระ พระหนุ่มบวชใหม่ พากันบวชมีอยู่สามสี่องค์นั่นล่ะ บวชใหม่ว่าซั่นว่า เอ้า คือมันเว้าเรื่องพระ เพิ่นไปสวดงานมื้อวานนี่ เลยฝันเกี่ยวบ่ มันบ่พระอยู่บ้านนี่ดอก เพิ่นไปพระอยู่ไส อยู่หมู่เก้าพุ้นละ บวชใหม่ว่าซั่น เลยเสด็จขึ้น ว่าฝันเห็นพระบวชใหม่น้อว่ะ ยายนาวากับฝัน ฝันว่าเขาปิ้งปลามาให้ ก็เลยว่า ว่าคือฝันคือกันแท้อีหลา ก็เลยว่า
ยายนาวานี่เพิ่นเป็นน้องสาวปู่เนาะ
เออ
นี่ค่ะ เพิ่นฝันว่าเขาปิ้งปลามาให้เพิ่นติ เพิ่นฝันแม่นอยู่ แม่น ยายนาวานี่นะ
ปลาเต็มบวกน้ำอยู่ว่าซั่นน่ะ ปิ้งปลามาให้
ปลาเต็มบวกน้ำ
เออ
โอ้ คือสิหลายแน่นั่น
จังหวะความฝัน
คันฝัน
ว่า โอ้ย
จ้ะ
มันก็แล้วแต่บุญไผบุญมันดอก ฝันหาลางเทื่อก็คิ้ว ลางเทื่อก็บ่คิ้ว ก็บ่แน่นอนปานใด
คันซั่น ฝันจังซี่ วิ่งรูดตัวใดคะปู่ ลาว
วิ่ง 8 เท่าแล้ว เห็นพระ
8 ตัวเดียวเนาะจ้ะ บัดนี้ยายนาวาเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่นะ ได้ปิ้งปลาเพิ่นก็ได้กินปิ้งปลาแม่นบ่
แม่น
บัดนี้อันนั้น ปู่ฝันว่าพระบวชใหม่อยู่หมู่ 9
แม่น
พระบวชใหม่อยู่หมู่ 9 มาบวชหมู่ 9 หมู่ 9 บวชอยู่วัดบ่
บ่จักอยู่ไส อย่างว่าหมู่ 9 บ่อนวัดบ้านเฮาดอก
จ้ะ อันนี้ก็สิจับจังใดเนาะบัดนี้ จับคู่อะค่ะปู่
จับคู่ก็จับ 8558 เพราะสุผู้ชายบวช
อ๋อ 8558 จ้ะ
8448
8558
ได้นะว่ากินปิ้งปลา มาหาผู้หญิงเด้
8448 จ้ะ
8998
8998 จ้ะ
อ๋อ 8228
8228 จ้ะ
ผู้หญิงเอาปิ้งปลามาให้ ลาวก็สิตี 2442 พอหีบสองอัน
เอามาให้สองหีบบ่
แม่น 2442
จ้ะ
สอง ปิ้งปลา แล้วว่าเอามาให้อยู่บวกก็สิ 8 บวกมันเป็น 0 เท่านั้น 80 เท่านั้น
80
เออ เท่านั้นแหล้ว
80 นะ เลขหกตัวเนาะปู่
แม่น
น่าว่าบ่ทันได้ถาม
บ่ทันได้เว้า
จ้ะ บัดนี้เลขคำนวณอันประจำ อันนี้ก็จะได้ 4 กับ 3 แล้วก็ได้ 2 กับ 1 ไหมคะปู่
เออ
มี 4 กับ 3 มี 2 มี 1 เนาะจ้ะ อันนี้มาทุกงวดเนาะค่ะ แต่ว่ามาบางครั้งเหลือตัวหนึ่ง บางครั้งก็สองตัวเนาะ
ทีละตัว อันนี้มันกะคำนวณกับแม่นนั่น มันก็ได้ 6 กับ 5
เลขคำนวณได้ 6 กับ 5 บ่ค่ะปู่
สี่ตัวบวกกัน
อ๋อ
เอาบวกกันดูได้เท่าไหร่
บวกกันเบิดเลยบ่
สี่ตัว สี่ตัวข้างหลังนั่นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เอาเครื่องคิดเลขก่อน เดี๋ยวขอ อย่าเพิ่งโซ่นะจ๊ะ เอาลงก่อน
6 กับ 7 เป็น 3 3 กับ 7 เป็น 0 ติ 3 กับ 8 เป็น 1
เอา จิ้มก็บ่อยากลงละ เครื่องคิดเลขอะไร แป๊บหนึ่งเนาะ
3 กับ 8 เป็น 1 ได้ 1
เดี๋ยวเด้อ 7 บวก 6 แม่นบ่ เอ้า เครื่องคิดเลขแม่ปูนเป็นหยังคือบ่อยากไป
ได้ 1 กับ 1 แล้วก็ 0 ได้ 1 กับ 0
ได้ 1 กับ 0 แม่นอยู่จ้ะปู่
แม่น
จ้ะ ได้ 1 กับ 0 อันนี้คือเลขอิหยังปู่
เลขสูตรมันนะ งวดก่อนมันตัวใดมันได้ 8 8 แล้วก็ 9
ได้ 1
ถ้าลดแต้มมา 8 แล้วก็ 7 นั่นเด้
อันนี้
สี่ตัวน่ะ มันได้เท่าไหร่ งวดก่อนมันออกตัวไหน
งวดก่อน เดี๋ยวเด้อ
มันออก 28
28 72
72 นั่นน่ะ จ้ะ มันก็ได้ 17 7 ก็เดินหน้าเป็น 8 8 แล้วก็ 9 ลดแต้มก็เดินหน้ามันก็เป็น 7 แล้วก็เป็น 6 6 7 เออ 6 แล้วก็ 5 มันก็เข้า 6 บ่แม่นติ
จ้ะปู่
เออ
อันนี้กันแม่นคำนวณก็สิได้ 1 กับ 0 บ่ปู่
แม่น
1 กับ 0 เนาะ เอ้า
อันเพิ่มแต้มมันก็ได้ ไอ้ 1 กับ 9
จ้ะ
มันชน 1
จ้ะ เอา บัดนี้สิเป็นเลขดับเนาะค่ะปู่เนาะ จะเป็นเลขดับ
ดับกะ
เดี๋ยวเด้อจ้ะ เดี๋ยวขีดอันนี้ก่อน ขีดเส้น เขียนดีๆ งามๆ ก่อน เพื่อให้นาวานำแน่ หาได้เลขนำนาวา มื้อน้องนาวาพรุ่งนี้เนาะ มื้อนี้บ่ได้ตามถามแม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
คันลาวบ่
เลขไทยพัตตาก็เข้าด้วย
เลขไทยน้องพัตตาจับไหบ่
เอายังโซ่มันเบิ่งกันเด้
จ้ะ
750 ออกของเราตรงๆ 50
จ้ะ พัตตา <laughs> นานๆ ให้จับไหทีเนาะ
จับปิงปอง
จับปิงปอง อ่ะ บัดนี้เลขดับลาวเนาะค่ะ ดับบนไปกลับจ้ะปู่
ดับบน 7007 7117
จ้ะ
7337
จ้ะ ดับล่างไปกลับบัดนี้
ดับล่างก็ 7667
7667 ค่ะ
7557
7557 ค่ะ
7447
7447 ค่ะ กลับนำเด้อ เอฟซี
อันนี้ซื้อโลดเด้อ อย่าไปว่าดับ
เนาะ
เสียโอกาส ว่าดับตัวเดียวออกนำก้นโลดเด้
ปู่ อันนั้นเน้นตัวใดค่ะปู่ 85 84 89 28 24 80 ค่ะปู่
ก็เน้น 84
เน้นที่ 84 จ้ะ
เออ
จ้ะ
รอง รองเสียงล่ะ 80
รองที่ 80 เนาะจ้ะ ปลา ปิ้งปลา
ปลา
จ้ะ หมู่ 9 89 คือบ่มี พระบวชอยู่หมู่ 9 มี อ๋อ นี่เด้ 89
89 มีอยู่
พระบวชอยู่หมู่ 9 89 อีกอันตัวหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ เอา เน้น จ้ะ 89 ตัวหนึ่งเนาะปู่เนาะ
จ้ะ
พระบวชที่หมู่ 9 พระหนุ่ม ขออีกตัวหนึ่ง 86 บ่ได้บ่ปู่
ได้
เพราะว่าผู้ชายนาม 5 นาม 6 ไหม
เออ เอากันไว้ซะ 86 ก็ได้
จ้ะ 86 เนาะ ตัวกันอ่ะ ผู้ชายมัน 5 มัน 6 นะ บวชพระพร้อม นี่ค่ะ ก็มีแนวทางความฝันของปู่เนาะจ้ะ ต่องวดลาวพัฒนา จ้ะ วันจันทร์เนาะค่ะ 4 สิงหาคม 2568 วิ่งรูด 8 เม็ดเดียว มี 85 จ้ะ 84 89 28 24 80 จ้ะ 86 เน้นที่ 84 แล้วก็ 80 แล้วก็ตัวรองก็ 89 86 นี่ล่ะ นี่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าปิ้งปลายายนาวาเพิ่นก็ฝันแม่น ได้ปิ้งปลาสองไม้แม่นบ่ปู่
จ้ะ
ปิ้งปลาสองไม้ สองเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มี 28 เนาะ 88 คันเบิ้ลก็สิบ่แม่น 88 ซะบ่มือ คันเบิ้ลเนาะ
บ่แน่แล้ว อาจจะ 88 ก็ได้ 55 ก็ได้
เลขอันสูตรคำนวณนะคะ มี 4 มี 3 มี 2 มี 1 เนาะ มี 1 จ้ะ จ้ะ เลขดับบนไปกลับ 70 07 71 717 73 37 ดับล่างไปกลับ 76 67 75 57 74 47 นะคะปู่ ค่ะ
จ้ะ
จ้ะ วันนี้ก็ตามนี้เด้อ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้อง ปู่ได้เวลาอวยพรให้เอฟซีแล้วจ้ะ
เอาเด้อญาติโยม ผู้ใดฟังรายการโจพารวย ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมาดปรารถนา อย่ามีเคราะห์มีเข็ญมีกรรมมีเวร มาก้ำมาก่าย ผู้ใดมีราหูดำ ราหูดอน ราหูปีที่บ่ดี ก็ขอนิมนต์หลวงปู่มั่น ปู่ปั่น ปู่ขาว ปู่แหวน ปู่เช่า ปู่คุณ ทุกๆ หลวงปู่ องค์ที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าหมู่ในโลกนี้จงมาถอดราหูดำ ราหูดอน ราหูแดง ออกจากร่างกายของเอฟซีโจพารวย ขอให้มีแต่โชคแต่ชัย มีเคราะห์เคราะห์หาย มีเข็ญเข็ญหาย มีกรรมกรรมหาย เวรเวรหาย อันตรายทั้งปวงให้แตกหายหนีเด้อ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ให้ถืกหวยลอตเตอรี่คนละ 10 ใบพุ้นเด้อ สาธุ อ้าว อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุค่ะปู่ สาธุค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแหน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกัน ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ